การแชร์ข้อมูลละเมิดสิทธิผู้อื่นไม่ใช่หน้าที่ของพลเมืองดี แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำร้ายผู้อื่น ทุกคนเคยทราบข่าวเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิผู้อื่นบ้างไหมคะ นั่นแหละค่ะ ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่กระทำต่อมนุษย์ด้วยกัน ในวันนี้นะคะ ดิฉันขอมานำเสนอและรณรงค์ลดการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือการละเมิดสิทธิผู้อื่น โดยการใช้วาจาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะ ค่ะ เทคโนโลยีคืออะไรนะคะ เทคโนโลยีคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่มนุษย์พัฒนาและต่อยอดมันขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ด้วยกัน ซึ่งเทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของคนเราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกทางด้านการใช้ชีวิตหรือการใช้งาน ความสะดวกในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการค้นหาข้อมูล หรือการใช้ประโยชน์อื่นๆ สื่อโซเชียลมีเดียนะคะคืออะไร สื่อโซเชียลมีเดียคือสังคมอีกสังคมหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์โดยการใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียนะคะจะเป็นสังคมออนไลน์ที่ผู้คนทั่วโลกสามารถที่จะสนทนาหรือพูดคุยกันได้ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ สื่อโซเชียลมีเดียมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป ในส่วนของข้อดีนะคะ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถติดตามข่าวสาร หรือเหตุการณ์ต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ไกลจากตัวเราสามารถทราบข่าวข้อมูลต่างๆได้อย่างทั่วถึง และในทางกลับกันนะคะ สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ยังมีข้อเสียที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ และในปัจจุบันนะคะ การใช้สื่อโซเชียลมีเดียของคนในสังคม เริ่มมีการใช้อย่างไม่วิจารณญาณจึงทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ตัวอย่างเช่น การใช้สื่อโซเชียลมีเดียในทางที่ผิด การใช้ในการแชร์ข้อมูล หรือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น จึงทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา และการกระทำดังกล่าวนะคะ เป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมและจรรยาบรรณเป็นอย่างมาก การใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างถูกต้องนะคะ ควรใช้อย่างมีวิจารณญาณ หรือควรรู้เท่าทันเหตุการณ์นั่นเองค่ะ ในเหตุการณ์ต่างๆนะคะ หากเกิดประเด็นขึ้นมานะคะ สิ่งแรกที่เราควรทำคือ เราควรที่จะต้องเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาในแพลตฟอร์มหรือในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ เราควรที่จะต้องทำความเข้าใจกับเนื้อข่าว เราไม่ควรที่จะไปให้ข้อมูลที่ผิด หรือว่าข้อมูลที่เท็จที่ไม่ถูกต้องหรือนำไปสู่การขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกัน และต่อไปนะคะ เราจะมายกตัวอย่างการใช้สื่อโซเชียลมีเดียที่ก่อให้เกิดปัญหาและก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการบูลลี่หรือการ ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น โดยการใช้วาจาหรือว่าการใช้คำพูดที่ไม่ดี โดยการพิมพ์ข้อมูลหรือว่าพิมพ์เนื้อหาต่างๆ ลงแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งการกระทำนี้นะคะ เป็นการกระทำที่ผิดจรรยาบรรณและเป็นการกระทำที่ไม่สมควรแก่การกระทำเป็นที่สุด เนื่องจากการกระทำดังกล่าวนะคะ ส่งผลเสียต่อผู้ที่ถูกกระทำโดยตรง อาจส่งผลเสียให้ผู้ถูกกระทำนะคะ เกิดภาวะซึมเศร้าหรือเกิดภาวะต่างๆตามมาค่ะ ในฐานะที่ดิฉันนะคะ เป็นนักศึกษา และดิฉันนะคะขอส่งเสริมและรณรงค์ให้พวกเราทุกคนนะคะ ใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างถูกต้องและวิจารณญาณก่อนทุกครั้งค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ เราอาจจะคิดว่าไม่มีผลกระทบตามมา แต่ในความเป็นจริงนะคะ ผู้ที่โดนกระทำนะคะ อาจจะต้องพบเจอสิ่งที่เขาเองก็อาจจะรับไม่ได้ หรือเขาเองก็รู้สึกไม่ดี ซึ่งในตรงนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็ล้วนเป็นมนุษย์เหมือนกัน เราควรตระหนักถึงการให้ความสำคัญ การเคารพสิทธิมนุษยชนของมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าคนเหล่านั้นนะคะ จะเป็นเพศไหน ชนชาติไหน หรือว่าเชื้อชาติไหนนะคะ เราก็ควรที่จะต้องให้ความสำคัญ และควรเคารพสิทธิของผู้อื่นทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ